นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พร้อมด้วยดอกเตอร์พรรณสิริ กุลนาถสิริ สสสุโขทัย นายสุชาติ ทีคะสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นายมนู พุกประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย และนายปรีชา สุทน นายอำเภอศรีสำโรง ได้เดินทางไปยังบ้านเลขที่ สี่ หมู่ สี่ ตำบลสามเรือน อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นบ้านของคุณยายสี่พี่น้อง คือนางโปรยอนุเคราะห์ อายุ เก้าสิบสี่ ปี นางสาวศรีนวลทิมแย้ม อายุ แปดสิบสอง ปี นางสาวแฉล้มทิมแย้ม อายุ แปดสิบ ปี และนางตะล่อมทิมแย้ม อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจและแจ้งให้ทราบว่า พรุ่งนี้ต้องย้ายออกจากบ้านหลังนี้เพื่อไปอยู่บ้านหลังใหม่ ที่บริเวณหมู่ หก ตำบลปากน้ำ อำเภอสวรรคโลก ซึ่งห่างจากจุดเดิมประมาณ เจ็ด กิโลเมตร หลังจากเจรจาขอซื้อบ้านคืนจากเจ้าของใหม่ไม่สำเร็จ ทำให้ต้องมีการหาบ้านหลังใหม่ โดยได้มีการประสานขอซื้อบ้านจากธนาคารออมสิน และได้เข้าไปเก็บกวาดทำความสะอาดแล้ว สามารถย้ายเข้าไปอยู่ได้ในวันพรุ่งนี้
ซึ่งประสานงานเป็นภายใน
นายสมศักดิ์ เทพสุทินกล่าวเพิ่มเติมว่า คุณยายทั้งสี่คนได้มีการเปิดบัญชีจากผู้มีจิตศรัทธาช่วยเหลือไว้ทั้งหมด สอง บัญชี และได้มีการคำนวณค่าใช้จ่ายให้กับคุณยายทั้งสี่คน โดยจะได้ใช้เงินคนละ สองพัน บาทต่อเดือน ในที่สุดต้องขอขอบคุณผู้มีจิตศรัทธาที่เข้ามาช่วยเหลือคุณยายทั้งสี่คน รวมทั้งธนาคารออมสินที่ทราบเรื่อง และประสานเรื่องบ้านหลังใหม่ให้กับคุณยาย และสามารถเข้าไปอยู่ได้ในวันพรุ่งนี้ พร้อมทั้งฝากถึงบทเรียนของเหตุการณ์ของบ้านยายสี่พี่น้องว่า สังคมต้องมีการศึกษาที่เข้มแข็ง การที่ไม่เรียนหนังสือและไม่เข้าใจในเรื่องการกู้ยืมเงิน การคำนวณดอกเบี้ยไม่เป็น ซึ่งสร้างความเสียหายตามมาและยากที่จะแก้ไข ซึ่งต่อมาทางคณะท่านได้เดินทางไปยังบ้านหลังใหม่ของคุณยายทั้งสี่คนที่ตำบลปากน้ำ อำเภอสวรรคโลก ซึ่งเป็นบ้านปูนชั้นเดียว มีสามห้องนอน กว้างขวางบนเนื้อที่เกือบสองงาน พร้อมให้คุณยายทั้งสี่คนได้เข้าอยู่อาศัยในวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็จะมีการทำบุญเลี้ยงเพลพระในวันพรุ่งนี้อีกด้วย
ไม่ไป ยายก็บอก
ณัฐวดีพ่วงหงส์ รายงาน
มาให้ธนาคารในอำเภอก็เปิดบัญชี ให้คุณยายไว้ทั้งหมดสองบัญชี พูดถึงบัญชีนะการคำนวณเงินนะคำนวณเงินค่าใช้จ่าย เงินที่จะได้จากบัญชีเนี่ยเราก็เอาเงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท มาคำนวณว่า ถ้าคุณยายมีอายุถึงหนึ่งร้อยสิบปีเนี่ย คุณยายจะมีสิทธิ์ได้ใช้เงินอีกเดือนละเท่าไหร่ต่อคน ก็คำนวณออกมาแล้วได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมกับเบี้ยยังชีพของคุณยายที่ควรจะได้อีกเดือนละแปดร้อยก็จะเป็น สองพัน บาทต่อเดือน ในเบื้องต้นที่เรามองดูว่าในขณะนี้แล้ว เนาะขึ้นบ้านใหม่กัน
ฉันก็อยากตายที่นี่ตายตรงนี้ค่ะ
ไม่ตายหรอกตายไม่ได้ นะ คือคือ คือถ้า ยายบอกว่าต้องตายที่นี่พวกเราจะเสียใจกันมากเลยนะ นะท่านสื่อมวลชน ห่างจากหลังเดิมถ้าเดินอ้อมๆ บ้านหลังนี้กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำอะไร
โอ้เยอะเลย
สองร้อยสามสิบสองตารางวา
สองงานกว่า สองงานกว่า อันนี้ปลูกเต็มร้อยตารางวากว่าตกร้อย ห้องเยอะมาก ห้องเยอะ
นี่ห้องใหญ่พอที่จะ ผมกลัวว่าจะอิจฉายายกันสิ
ครับ
ที่ตรงนี้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไม้ให้ชิ้นสองชิ้น เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ที่สามส่วนนะ เปลี่ยนด้านริม ด้านที่ทาง
ตัวใหญ่แบบนี้
ว่ามันต้องขายพื้นที่ด้วยเนี่ยว่าบ้านมันขายบ้าน